ต่ายค่ะ ฝากมาให้ค่ะ นี่ก็ FC ฝากนะคะ กินนะคะ กุนเชียงค่ะ แล้วก็ ว่านชักมดลูก FC ฝากลิปสติกนะ ด้วยค่ะ ประมาณนี้พี่แอมซื้อให้นะคะ เป็นของขวัญ ไม่ใช่น้ำพริกเราจะเน่าแล้วเหรอคะทุกคน <laughs> น้ำพริกจิ้งหรีดเราเน่าแล้วมั้ง นี่เป็นดอกไม้ที่เมียเก่าสวนะคะ นางแยกให้อุ้มนะคะ อุ้มก็จะเอามาลงที่บ้านเนาะ หลังจากที่เมื่อกี้อุ้มไลฟ์สดเสร็จแล้วนะคะ ที่อุ้มบอกทุกคนว่าอุ้มจะมาแกะกระเป๋าเนาะ มาแบบคลิปสั้นๆนะคะ เรามาลุ้นกันว่าอุ้มได้อะไรมาบ้างทุกคน <laughs> ทุกคนค่ะ คือกระเป๋าใบนี้เหมือนจะใหญ่อะแต่ไม่หนักเลย มันแค่ 19 กิโลนะคะ 19 กิโล ถามว่าสายการบินที่อุ้มบินอะมันได้กี่กิโล มันได้ 46 กิโลค่ะทุกคน 46 กิโลเนี่ย บวกกับกระเป๋าถืออีก 8 กิโลนะ ถือว่าสายการบินเนี่ย เขาให้น้ำหนักเยอะมากๆเลยนะคะ บางสายการบินอะ บางสายการบินนะคะ ได้ 30 อย่างไทยแอร์ก็คือได้ 30 ได้กระเป๋าหิ้ว 7 นะคะ แต่ของสายการบินเนี่ย คือรอบหน้าต้องบินอีกแน่ๆเลยค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะขนนะ แต่อุ้มก็ไม่ได้ขนอะไรมาเยอะค่ะ ส่วนมากจะเป็นของที่แบบ FC ฝากมาให้ลูกๆนะคะ หรือซื้อฝากมาให้อย่างเงี้ยนะคะ อุ้มก็เลยได้เอามานะ ไม่งั้นก็กระเป๋าใบเนี้ยพี่แอมก็บริจาคนะคะทุกคนค่ะ เพราะอุ้มไม่คิดว่าอุ้มจะขนของมาเยอะค่ะ พี่แอมบอกว่าเออเอากระเป๋านี้ไปแล้วก็อะไรยัดได้ก็ยัดนะ อุ้มก็เลยอ่ะยัดก็ยัดเลยเนาะ อันนี้เสื้อเกตของเรา สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ มาม่านะคะ ให้ยานอช ยานอชชอบมาม่า มาม่าแบบรสต้มยำน้ำข้นนะคะ มี อันนี้มีพริกป่นค่ะ มีพริกป่นนะคะ อันนี้ เอามาฝากนะคะ พวกพี่ๆเขา ครีมกันแดด นี่ค่ะทุกคนต้องซื้อหม้อ จุ๋มจิ๋มมาค่ะ <laughs> จุ๋มจิ๋มคืออุ้มมีแล้วนะคะอันหนึ่งอ่ะ แต่พี่กล่อมแกแย่งซื้อไปอุ้มก็เลยต้องไปหอบมาใหม่นะคะจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่คือถ้ามีติดบ้านไว้มันก็ยังดีค่ะทุกคนได้ใช้ไม่ได้ใช้ก็เนาะราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรเงี้ยเราซื้อมาแบบ 500-600 อย่างเงี้ยค่ะนานๆเราใช้ทีก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็คือซื้อติดบ้านไว้ค่ะ เอาออกมาก่อน หม้อจิ้มจุ่ม หม้อจิ้มจุ่มของเรา ไปกินซุกงซุกี้กับสวสองคน น้ำมันมวยน้ำมันนวดนะคะ น้ำมันนวดคือ อุ้มพี่กล่อมฝากซื้อค่ะทุกคนน้ำหนักทั้งกระเป๋าเนี่ย <laughs> ส่วนมากเป็นของพี่กล่อมนะคะไม่ได้เป็นของอุ้มสักเท่าไหร่นะอันนี้คือฝากพี่กล่อมนะคะคือนางฝากซื้อนะคะ คือมันหาซื้อที่เซอร์เบียไม่ได้เลยค่ะของอย่างนี้นะแล้วก็หาซื้อตามเมืองนอกอ่ะมันหายากนะคะ ที่ มียาเยอะนะคะยาอย่างนี้เราเอามาแจกกันนะคะคือเราเอามาเป็นของฝากให้กันนะคะ คนละ2แผง3แผงเป็นน้ำใจให้กันค่ะ คือมันขนมาง่ายราคาไม่แพงนะคะเราก็อันไหนเราฝากกันได้เราก็ฝากนะคะ ยาตะขาบก็คนละซอง2ซองอย่างนี้นะคะ อะไรอนามัยนิดนึง แล้วก็เป็น มาม่าของสวนะคะ แล้วก็มาม่าของสวค่ะนาน้อยแบบชอบ เนี่ยอันนี้อุ้มซื้อมาแจกนะคะซื้อมาฝากคนไทยนะคะ มันก็เป็นยาที่เขาแบบ ตามที่อุ้มบอกค่ะอันไหนเราแบ่งกันได้นะคะอย่างเงี้ยก็คือซื้อมาฝากกันนะคะ ก็ซื้อมาฝากกันนะคะ ตอนเอามาก็กลัวแต่จะหนักนะพอเอามาแล้วน้ำหนักแบบเหลือเยอะมาก นี่ค่ะน้ำพริกอันนี้อะไรโอ้ยผัก เน่าแล้วมั้ง <laughs> ทุกคนค่ะ พี่แอมห่อให้ ไม่น่าไม่น่า เออ ยังได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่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 ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ ทุกคนค่ะ ได้อยู่ อันนี้อุ้มจะเอามาลงนะคะ มาปลูก เพราะว่ามันปลูกขึ้นยาก อันนี้ก็เป็นผักแพ้วนะคะ ผักแพ้วนะคะ ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถุงนี้อันเดียวกันเลยเนาะ แกะแค่ถุงเดียวพอ แกะให้ FC ดูนะคะ เก็บไว้คืน คืน อันนี้เป็นน้ำพริกจิ้งหรีดค่ะทุกคน น้ำพริกจิ้งหรีด อุ้มไม่ได้เอามาทั้งหมดนะคะ อุ้มแบ่งให้พี่แอมด้วยนะคะ อุ้มแบ่งให้พี่แอมด้วยค่ะ ประมาณ 2 กิโล อุ้มก็เอามาแค่ประมาณ 2 กิโลนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็เอามาฝากพี่กล่อม 1 ถุง น้องฟิว 1 ถุงนะคะ ที่เหลืออุ้ม 2 ถุงเนี่ยก็คือกินได้ทั้งปีค่ะทุกคน 2 ถุงเนี่ยนะคะ คู่นี้พี่แอมซื้อให้นะคะ เป็นของขวัญนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดค่ะ ชุดไทยพี่กล่อมนะคะ ฝากซื้อให้เด็กๆนะคะ อุ้มก็เอามานะคะ เป็นแบบชุดไทย ชุดแบบกุมารทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนค่ะ ของเขา อันนี้ก็เป็นน้ำมันนวดค่ะ น้ำมันนวด น้ำมันนวดก็ยี่ห้อนี้หอมมากเย็นค่ะ นี่ค่ะทุกคนภูมิใจเสนอ คอนโด คอนโด คอนโดไว้ผักตากผักนะคะ เปิดสดๆเลย เปิดสดๆเลยนะ <laughs> อันนี้ของที่ FC ฝากมาให้น้องต่ายนะคะ <laughs> FC ฝากมาให้น้องต่ายค่ะ ไม่ดื่มน้ำนะ 2 อันค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องแกะเนาะเหมือนกันนะคะ อันนี้ชุดเก่า อันนี้เอาออกก่อน เอาแบบเรียวๆเลยนะคะทุกคน คือเปิดแบบ อันนี้คือเสื้อผ้าเก่าของเรานะ เอามา น้ำมันนวดนะคะ พี่กล่อมหนักไหม หนักมากนะคะ อันนี้ก็เป็น เข็มกลัด เข็มกลัดนะคะ FC ฝากมาค่ะ ฝากมาให้ยานอสชิมนะคะ FC ฝากมาค่ะ อันนี้ก็ FC ฝากนะคะ ของฝากจาก FC ค่ะ เยอะมากนะคะ บางถุงเนี่ยก็คืออุ้มแกะกินไปแล้วนะคะ บางถุงอุ้มก็แบบให้น้ากินนะคะ ให้พ่อกินบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ กุนเชียงค่ะ ค่ะ ก็ของฝากจาก FC เช่นกันค่ะ กระติบ ในกระติบเนี่ยนะคะ แกะมาก็ ยาค่ะ ว่านชักมดลูก มาก็เป็นยาค่ะ อันนี้พี่คนไทยเขาฝากซื้อนะคะ ยาอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ เมล็ดผักค่ะ อันนี้เอามาจากบ้านนะคะ อันนี้พ่อตากให้ เม็ดถั่วนะคะ ทุกคนอยู่ในนี้นะคะ ปูนใส ปูนใส ไมโครโฟนในการทำ YouTube ถุงเท้า ปลาหมึก ปลาหมึกตัวนี้ FC นะคะ ฝากมาให้ค่ะ FC ฝากเยอะมากเลยนะ กะปิเมืองจันทร์ค่ะ กะปิเมืองจันทร์ค่ะ นี่ก็เป็นกางเกงเลกกิ้งนะคะ เป็นถุงเท้าไม่มีอะไรค่ะ ลิปสติก FC ฝากค่ะ FC ฝากลิปสติกนะคะ ต่อมากระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าที่อุ้มนะคะ เป็นของอุ้มเองค่ะ ใบสีชมพูเมื่อกี้ตามที่บอกเลยว่าพี่แอมบริจาคให้มาเนาะ กระเป๋าใบนี้ก็มีแต่ของฝากค่ะทุกคน มีพี่ FC นะคะ ส่งของนะคะ อย่างตัวนี้ก็เป็นน้ำหอมมีอยู่2ชนิด หอมมากๆเลยค่ะ อุ้มขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆที่มีให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รักในตัวตนที่พวกเราเป็นพวกเราอย่างนี้นะคะ ผงทำอาหารสำเร็จรูปนะคะของโลโบใช่ไหมคะ ก็มีคุณพี่ FC ส่งมาให้ประมาณ 20 ซองค่ะนางบอกว่ากลัวมาอยู่นี่แล้วอยากจะทำอะไรแบบเร็วๆ ง่ายๆ กลัวหาของ คือส่วนผสมไม่ครบก็ใช้อย่างนี้ไปเลยนะคะ นางก็ส่งมาให้แล้วก็ส่งไปที่บ้านค่ะทุกคน แล้วอุ้มก็อยู่กรุงเทพแล้วก็ต้องให้คนที่บ้านส่งมากรุงเทพคือหลายต่อมากเลยนะ แล้วเจ้าตัวเขาก็อยู่กรุงเทพนะคะ โอ้ยวุ่นวายมากเลยนะคะ พัสดุกล่องนี้นะคะ แต่ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับความห่วงใยเนาะสำหรับความรักที่มีให้กับพวกเราค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็น fish oil ค่ะทุกคนเป็นน้ำมันตับปลานะคะ ที่ของพี่แอมแหละ แต่อุ้มขโมยมานะคะ ต่อมาอันนี้เป็นฟุตบอลค่ะที่ FC นะคะ ส่งแล้วฝากมาให้เด็กๆนะคะ พวงกุญแจอันนี้ก็อุ้มเอามาด้วยนะคะ เพราะว่าอันไหนที่ บางอันนะคะ ตุ๊กตาบางอันที่ FC ส่งมาให้อุ้มก็เก็บไว้ให้สมชายนะคะ ทุกคนค่ะ คือบางอันก็เอามาบางอันก็ไม่ได้เอามานะคะ หวังว่า FC นะคะ หวังว่าคุณน้องๆคุณพี่ๆนะคะ คงจะไม่โกรธไม่ว่ากันนะคะ กระเป๋าใบนี้คุณพี่ FC ท่านหนึ่งก็ส่งมาให้อุ้มเช่นกันค่ะ เขาบอกว่ารอบนี้นะ เป็นการเปิดกระเป๋านะคะ ที่กลับมาจากประเทศไทยเนี่ย คือมีแต่ของฝากทั้งนั้นเลย มีแต่ของฝากนะคะ แล้วอุ้มก็มีแต่ของฝากมาให้คนอื่นของตัวเองอะ่ะ คือแทบไม่มีในกระเป๋าเลยนะคะ อันนี้เป็นมะขามที่อุ้มนั่งแกะกับคุณน้านะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ก็ FC เช่นกันค่ะ น้องหยาดนะคะ ฝากมาให้โคล่านะคะ ก็ สภาพนะคะยังสวยงามนะคะ ตอนนี้ถ้าโคล่าได้ก็ ไม่ถึง1วันนะคะ คงจะเละตุ้มเป๊ะเนาะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของกระเป๋ามีอะไรบ้างก็มี อาหารของหมาค่ะ ก็ <laughs> น้องนะคะ FC นั่นแหละคนเดิมฝากมาให้นะ คือมันเยอะมากค่ะทุกคนของพัสดุนางนะ 10 กิโลนะคะ อุ้มก็แบ่งไว้ให้ สัตว์เลี้ยงที่บ้านด้วยนะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วก็เอามาครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ มันจะได้ไม่หนักมากเนาะ มีอาหารของเด็กๆนะคะ มีของน้องแมวน้องหมา มีของลอตตี้ คือนางจัดระเบียบเรียบร้อยมาเลยนะคะ <laughs> ว่าของใครเป็นของใครนะคะ ซึ่งขนมอันเนี้ยอุ้มแกะชิมไปแล้วนะคะ เมื่อคลิปก่อนหน้านู้นนะคะ ทุกคนจำได้ไหมคะ มันก็คือขนมคุกกี้อันนี้แหละค่ะ คือตอนแกะมาคือมันหอมมากเลยเหมือนคุกกี้คนเนาะทุกคนค่ะ อุ้มก็เลยว่าอ๋อเป็นของหมาจริงๆด้วยนะคะ ก็ยี่ห้อน้องเขาส่งมาอุ้มไม่รู้นะคะ ว่าน้องเขามีร้านเองไหมนะคะ เพราะว่าส่งทุกอย่างมาให้โคล่ากับลอตตี้เยอะมากค่ะ คือ10 กิโลนั้นน่ะ มีแต่ของลอตตี้โคล่าลีโอ มีแต่ของเด็กๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วอันซองเนี้ยมันเป็นซองผักที่อุ้มหาซื้อได้มาแค่นี้ค่ะ มันก็จะมี มีผักบุ้งนะคะ มีบวบบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่าปีนี้อุ้มจะปลูกผักบุ้งได้กินหรือเปล่าเนาะ ขนมของเด็กๆนะคะ ของลอตตี้กับโคล่าก็มีคุณพี่ FC ใจดีส่งมาให้เช่นกันค่ะ เนาะ ส่วนผ้าปัก cross stitch อันนี้ทุกคนค่ะ คือมันสวยงามอลังมากเลยอุ้มต้องขอบอกว่า เป็นของขวัญจากเพื่อนของอุ้มนะคะ แบบชิ้นใหญ่ที่สุดนะคะ ตั้งแต่รู้จักกันมาในรอบ 20 กว่าปีค่ะ นั่นก็คือชิ้นนี้นะคะ นางบอกว่าปักปีกว่าเองนะคะ คือทุกคนค่ะ มันเป็นงานฝีมือแล้วมันต้องใช้ความพยายามนะคะ คือมันต้องใช้ความละเอียดอ่อนมาก แล้วเพื่อนของอุ้มนะคะ นางชะนีนะ นางบอกว่านางใช้เวลาแค่ปีครึ่งนะคะ ซึ่งนางบอกว่าไม่เคยมีอะไรให้เลย ฉันให้เธออันนี้ละกันนะ อะไรประมาณนี้ก็คือคนรับก็ดีใจเนาะ เพราะว่าเรารู้ว่ามันทำยาก แต่ภาษาจีนด้านบนอุ้มอ่านไม่ออกเลยค่ะทุกคน อุ้มไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไงนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ แปลให้อุ้มได้ อุ้มจะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ว่าแล้วสวคนสูงวัยของเรานะคะ ก็แกะของเล่นโชว์ลอตตี้เลยค่ะ นางก็ทำหน้าตาสงสัยสงสัยว่ามันคืออะไรนะ ทั้งคู่ดีใจนะคะ กับของเล่นชิ้นใหม่คือฟุตบอลตัวนี้นะคะ จะต้องแย่งกัน คือตอนแรกๆลอตตี้ไม่ชอบนะ แต่พอเห็นโคล่ากัดแล้วมันมีเสียงปิ๊บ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 นะคะลอตตี้ก็จะอยากได้นะ สภาพวันนี้คือเราจับลอตตี้อาบน้ำนะคะ นางก็เลยดูเป็นหมานิดหนึ่งนะ ปกตินางจะซกมกมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้จริงๆมันไม่ได้มีสาระอะไรเลย แต่ว่าคือถ่ายไว้แล้วนะคะ จะลบก็เอาหน่าลงก็ลงเนาะ มีคนดูมากคนดูน้อยก็ดีกว่าไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ อุ้มขอบคุณสำหรับความรักความเมตตาความห่วงใยนะคะ ที่มีให้กับเด็กๆนะคะ พวกเราคนเป็นแม่นะคะ เป็นทาสนะคะ ขอบคุณแล้วก็รู้สึกตื้นตันใจในความรักที่ทุกคนมอบให้เด็กๆ แล้วก็พวกเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า รักทุกคนค่ะ โชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้ยังเป็นวันสงกรานต์อยู่ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ สวัสดีค่ะ
Frösche sieht. Frösche sieht.